สู้กับบอสนะ Arena สู้กับบอส แต่มีตัว Jester เต็มเลย ตัวหมุนน่ะ ใช้น้ำแข็งไว้หยุดตัวหมุนแล้วกัน แต่ว่ามันไม่ให้ถั่วมัน drop อะ แต่ว่าเอาไว้สู้ยิงบอสอะ ก็ต้องใช้แหละ ลองดูแล้วกันเนาะ เนื่องจากมี Jester เยอะก็ใช้ต่อไฟไปแล้วกัน เริ่มนะ ต้องวางหิมะข้างหน้านี้ไหมเนี่ย หนามหิมะเนี่ย ได้ประโยชน์บ้างไหม
อื ม มันก็ชะลอตัวเดินมา จริงๆมันก็โดนไอ้พวกตัวตลกอยู่นะ
มีใครออกมาไหมเนี่ย
มีตัวตลกออกมา
วางไปไม่มีใครออกมาเลยตอนนั้น
แต่มันยิงไม่ทะลุบอสยิงเส้นเดียวกับบอส
คืออะไร อันนี้มันบล็อกตัวน้ำแข็งนี่มัน อ้าวไม่หยุดนี่ เมื่อกี้โดนเต็มๆยังไม่หยุดเลย
เปล่ามันโดนไฟไง
อ้าว ทำไมอ่ะ พอโดนไฟแล้วมันก็หายแข็งเลยเหรอ
ใช่ใช่โดนไฟแล้วหายแข็ง
อ้าว หมดกัน อย่างนี้ต้องทำยังไงล่ะเนี่ย ยิง มัน
ก็ยิงยิงไปเถอะ
เหรอ ต้องเน้นความเร็วแล้วก็ยิงเข้าไปเถอะเหรอ
แถวหนึ่งไม่มีอาวุธแล้ว ไม่งั้นก็ไม่ต้องใช้ไฟ
เหรอ แต่ว่าตัวที่จะมันต้องใช้เพื่อที่จะยิงบอสไง
อืม
สงสัยไอ้ตัวนี้มันมาเกะกะอะไรปะ
ปืนธรรมดายิงไม่ได้
มันมากั้น
ไม่มันยิงเรายิงผ่าน
อ๋อ เรายิงผ่าน
เหมือนอันนี้เป็นบล็อกให้เราอะตัวที่กลายเป็นแท่งน้ำแข็งอะ
อ๋อ จะเป็นบล็อกไม่ให้พวกซอมบี้มาได้เหรอ
ใช่ใช่
ก็ดีอยู่ วางเลยดิครับ นี่มาเต็มเลย เฮ้ย วางบล็อกไม่ทัน แสงน้อยอะวางไม่ทัน
อืมปกติมันต้องพอตายแล้วมันต้องให้แสงมา
เออ ใช่ใช่จริงด้วยลืมไปเลย มันไม่เห็นให้เลย เนี่ย ไอช่องบูสเนี่ยมันมา เดี๋ยวมันสลับหน้าสลับหลังก็เลยใช้ประโยชน์มันไม่ค่อยได้เลย วางไม่ทันน่ะ ถ้าวางหน้าหน้าก็ตายหมด เนี่ยแต่ถ้าไม่วางถั่วสามหัวเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ฆ่าบอสนะ ถ้าวางถั่วยังแบบไปถึงบอสว่างอ่ะ ใช่เปล่า ไอ้นี่บอสแข็งไหม
บอสมันจะไม่แข็ง มันจะแค่ slow เป็นตัวฟ้าแต่ตัวบอสโดนยิงด้วยปืนไฟตลอดมันก็เลยไม่เห็นไง
เหรอ นี่อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่แต่มันก็ต้องใช้ตัวเนี้ยเพื่อจะยิงบอสนี่เอานี้วางเลยให้มันระเบิดทั้งแถวเนี่ยวางต่อไฟไปแล้ว
อืม
Jester มาก็จะได้ตัวหมุนหมุนมาจะได้ ตายไปทั้งแถวเนี่ย
จะได้โดนระเบิดไฟ
ปึ๊บ ปึ๊บวางปุ๊บอ้าววางตรงไหนดี โอเคเหมียวเหมียว อยากเล่นเกมด้วยเหรอคะ นี่เห็นไหมถ้าไม่มีถั่วมาก็จะ แล้วต่อไฟเรายิงโอ๊ย37ล้าน ก็โอเคอยู่ต่อไฟเรายิงผ่านบล็อกไหมยิงแล้วบล็อกมันละลายไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
ถ้ามันกลายแช่แข็งกลายเป็นแท่งใหญ่ๆอ่ะ
เนี่ยแท่งอย่างเงี้ย
มันผ่านอ่ะ มันผ่านไปเลย
ก็ต่อไฟก็ยิงผ่านไปได้ใช่ไหมมันไม่ได้ทำให้แท่งน้ำแข็งบล็อกน้ำแข็งเราละลายใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้37ล้านก็โอเคอยู่นะ โอเค